โอ้ยหลายคักหลายคักมาซอยจับนะเด้อ เอ้ยมาซอยจับนะ ปาดได้ปลากดน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เบิ้ง ได้ปลากดน้ำครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel วันนี้จะพาทุกท่านมาทำบุญนะครับน้ำที่หน้าบ้านผมเนี่ยมันแห้งครับแห้ง แล้วก็เนี้ยปลาหอยมันจะตายครับเราจะไปช่วยชีวิตเขานะครับนำปลาและหอยเนี่ยไปปล่อยนะก่อนที่เราจะนำไปปล่อยเราก็ต้องไปจับเขาก่อนนะครับไปดูเลยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม เสียงอาจจะขาดหายไปเนาะผมไม่ได้เอาไมค์มานะครับ เดี๋ยวเราไปจับปลาปล่อยกันนะครับ เหลือแต่ผักบุ้งครับท่านผู้ชมตายไปหลายตัวแล้วก็มีนะเยอะเลยเนี่ยที่ตายตายอ่ะช่วยไม่ทันนะครับเพราะว่างานยุ่งเมื่อวานนี้ก็ไป งานเผายายทวดเนาะฌาปนกิจยายทวด วันนี้เราก็จะมาช่วยชีวิตหอยครับหอยก็เยอะครับเนี่ย ทั้งหอยทั้งปลา เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม น้ำแห้งครับ เดี๋ยวผมจะจับนะที่บ้านไม่มีสวิงก็เอาตามเหตุปัจจัยเลยแล้วครับผมก็เอาฝาชีเนี่ยครับมาจับใส่กระแตงไปปล่อยวัดครับท่านผู้ชม หอยเยอะมากครับท่านผู้ชม ดู หอยเชอรี่ครับเยอะจริงๆนะครับ เอามาดูใกล้ๆครับ ตากล้องครับเป็นหลานผมเองครับ ดูสิครับ หอยเชอรี่เยอะมากนะครับเอามาครับกล้องมาดูใกล้ๆนะครับ เยอะมาก ครับทั้งหอยหอยทั้งปลานะครับเราจะเอาไปปล่อยนะครับท่านผู้ชม ทำยังไงหอยเยอะขนาดนี้นะครับเชอรี่นะครับหอยเชอรี่ เอาไปปล่อยวัดครับ เยอะจริงๆเลยครับ เนี่ยกองเต็มเลย ลูกหอยเชอรี่เยอะมาก ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะจับปลานะครับสลับกับจับหอยเนาะ โอ้ปลาเยอะเลยครับท่านผู้ชมหลายชีวิต ทำยังไงไม่ให้เขากระโดดครับเดี๋ยวนะ ว่าเขากระโดด ช่วยเหลือชีวิตปลาหอยกันครับท่านผู้ชม โอเคครับ ว้าบักหอย บักหอยหน่วยบักใหญ่ โอ้ยซอย ตามเหตุตามปัจจัยครับผมซอยเบิร์ดกับเบิร์ดบอมบดกับเบิร์ดนะครับผม ครับ ปลาปลาบักหลาย นี่ครับท่านผู้ชม ยอดเลย เอ้ยใครก็ใครว่างๆก็ช่วยเก็บไปปล่อยเลยเด้อ เอาปลา ปลาอย่าลงถุงหอย ปลาลงถุงหอยเดี๋ยวตาย ปลาต้องเอาไปลงบ่อโน่นปล่อยปลา ครับ โอเคครับปิดก่อนครับ โอ้ท่านผู้ชมเยอะเลย ครับเอากล้องมากันดูใกล้ๆครับ โอ้ยหลายคักหลายคักมาซอยจับนะเด้อ เอ้ยมาซอยจับแน่ อ๋อเดี๋ยวปลากดน้ำพอไงไม่ไง เบิ้ง เดี๋ยวปลากดน้ำครับผม โอ้ย โอเค ครับก็ซอยได้เท่าที่ซอยละครับผมตามเหตุตามปัจจัยระดับตัวใดตายก็ตายเนาะครับผมถ้าบ่ซอยก็สิตายเบิดนะครับผม หอยขมก็มีครับหอยเชอรี่ก็หลายนะครับ ไปไปปล่อยวัดกันครับ เราก็เข้ามาเขตอภัยทานแล้วนะครับวัดอินทภวันนะครับท่านผู้ชม คลิปก่อนหน้านี้ ก็ ชมพู่ครับ คลิปนี้มาดู ปล่อยหอยปล่อยปลานะครับ ปล่อยหอยปล่อยปลา นี่คือผมเอามาปล่อยรอบที่แล้ว ผมไม่ได้ทำคลิปพอดี ไหนๆเสียเวลาแล้วทำคอนเทนต์เลยให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยเนาะ อ่า ปล่อยหอยปล่อยปลา เมื่อกี้มาปล่อยรอบแล้วนะครับ นี่ ไปให้มีความสุขกันนะ อยู่รอดปลอดภัย ตามเหตุตามปัจจัยครับ ตัวไหนมีชีวิตอยู่ก็ครับ ต่อชีวิตได้ดีกว่าให้เขาตายนะ ปลากดก็เห็นไหมฮะ เห็นปลากดอ่าปลากดก็ไปแล้ว ตัวไหนที่ไม่รอดก็คือตามเหตุตามปัจจัยแหละครับท่านผู้ชม ตัวไหนที่รอดมีชีวิตอยู่ก็ต่อชีวิตให้เขาครับ ต่อไปปล่อยหอยกันครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เสียงอาจขาดหายไป ไม่ได้เอาไมค์มาท่านผู้ชมไม่สะดวกครับ ขอโทษขออภัยเด้อ อ่า แต่หอยนะไม่ได้ทางตายอะ เขาไม่ได้เนาะตายง่ายๆเหมือนปลาเนาะ พวกปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวเนี่ยเขาลอยน้ำ ขึ้นมาจากน้ำนี่โอกาสรอดน้อยครับ ลอยอย่างมีความสุข <laughs> สักพักหนึ่งเขาก็จะทำตัวเขาจมแล้วครับ หากิน สลงสลายไป ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับท่านผู้ชม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมพบกับเจ๊เอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย